พอมาวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ โดยระยะเวลาเดือนกว่าๆนะครับ ก็ตีซะว่า 2 เดือนนะครับ จาก 18 กันยายนจนถึง 8 พฤศจิกายนนะครับ ผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็กรณีที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ย ต้องมีข้อแม้อยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 ก่อนจะลากันไปกันนี่ Google AdSense นะครับ ท่านทำได้แน่นอนนะครับ ผมทำได้ ทุกท่านก็ทำได้นะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ฟังผมไว้นะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำการ support ผมนะครับ ในเรื่องของการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ทำเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำช่อง YouTube นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในความสำเร็จนี้นะครับ หากไม่มีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็ ผมก็ไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับ ว่าผมเริ่มทำช่องในวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ทำเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็นานไหมกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่เลยนะครับ Google AdSense นะครับ ส่งมาเมื่อวันศุกร์นะครับ เมื่อวันศุกร์ วันนี้วันที่อัดคลิปก็วันที่ 9 วันที่ 9 นะครับ เล่มนี้มาก็ประมาณวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 Google AdSense นะครับ ก็คือรหัสพินยืนยันนะครับ เกี่ยวกับช่อง YouTube นะครับ เป็นรหัสพินที่เอาไปยืนยันใน Google AdSense นะครับ เพื่อทำการผูกบัญชีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเนี่ยเริ่มทำการนะครับ สร้างวิดีโอแล้วก็สร้างช่องของผมเนี่ย ในวันที่ 18 กันยายนนะครับ ก็เริ่มสร้างช่องในวันที่ 18 กันยายน แล้วก็เริ่มลงคลิปเลยนะครับ ก็ลงคลิปวันแรกนะครับ คลิปแรกของผมก็ที่ลงไปก็เป็นคลิปการขยายพันธุ์เบอร์เบิลมาร์กนะครับ ตอนนั้นก็มีคนดูประมาณ100กว่าคนเลยนะครับ มีคนดูประมาณ100กว่าคนนะครับ เป็นคลิปนะครับ การขยายพันธุ์เบอร์เบิลมาร์กนะครับ ก็หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ก็ลงคลิปมาเรื่อยๆ ตอนแรกก็ลงทุกวันนั่นแหละครับ ต่อไปมาก็ ลงวันเว้นวันด้วยระยะเวลาของการทำงานนะครับ มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่อง YouTube เนี่ยก็ทำ เป็นงานเสริมนะครับ เป็นช่วงเวลาว่างแล้วกันนะครับ ก็ มาทำช่อง YouTube นะครับ ตอนแรกก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้วแหละ ก็เลยเข้ามาทำ เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ แล้วก็ พอมาวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ โดยระยะเวลาเดือนกว่าๆนะครับ ก็ตีซะว่า 2 เดือนนะครับ จาก 18 กันยายนจนถึง 8 พฤศจิกายนนะครับ ผมสามารถ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็กรณีที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ยต้องมีข้อแม้อยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 มีผู้ติดตามครบ 1,000 ท่านนะครับ หรือคน Subscribe ครบ 1,000 นะครับ แล้วก็ยอดชั่วโมงหรือยอดการรับชมรวมทั้งหมดนะครับ ต้องมีทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ หากทั้ง2ข้อนี้คุณทำได้คุณสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็พอเปิดสร้างรายได้เนี่ยเราก็ไปกรอกข้อมูลใน Google AdSense นะครับ กรอกข้อมูลใน Google AdSense พวกที่อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าพินตัวนี้นี่แหละ พินจาก Google AdSense น่ะส่งมาให้เรานะครับ เขาก็จะส่งมาให้เรา ทางไปรษณีย์นะครับ ส่งมาให้เรา แล้วก็กรอกที่อยู่ไปให้ถูกนะครับ สำหรับการกรอกที่อยู่นะมันก็กรอกได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ของผมกรอกเป็นภาษาไทยไปนะครับ ในส่วนที่อยู่ส่วนที่1เนี่ยคุณกรอกไปเลยนะครับ บ้านเลขที่ หมู่ แล้วก็ตำบลนะครับ แล้วนอกนั้นก็ไปกรอกตามที่เขากำหนดเลยอำเภอ จังหวัดนะครับ เป็นต้นไปนะครับ ก็ การสร้างช่อง YouTube ของผมมันก็ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับ คุณต้องคอยหาคอนเทนต์คอยหาเวลาว่างนะครับ มาอัดวิดีโอแล้วก็ตัดต่อวิดีโอ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมตัดต่อวิดีโอเองแล้วก็อัดคลิปเองนะครับ ทุกอย่างทำเองหมดนะครับ ฝึกเองทั้งหมดนะครับ ดูจากหลาย ๆ อย่างนะครับ เรา search ได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตมีหลายอย่างนะครับ มีคนทำตัวอย่างไว้ให้หมดแล้วนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ก็ในระยะเวลาเดือนครึ่งเนี่ยก็ทำคลิปไปตอนนั้นมีคลิปประมาณในช่องประมาณ 30 กว่าๆเองมั้งครับ 30 กว่าๆก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ถามว่า ทำไมถึงมีผู้ติดตามไวก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่เวลาที่ผมเข้ามาด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่ผมเข้ามาทำ YouTube เนี่ยตอนนั้นนะครับไม้ด่างมีความนิยมมากนะครับในโลกเลยต้องบอกว่าในโลกเลยนะครับ ไม้ด่างนะครับ และในประเทศไทยในช่วงนั้นนะไม้ด่างก็เป็นกระแสอย่างมากนะครับ ผมก็เข้ามาในช่วงนั้นนะครับ เลยทำให้ผมนะครับมียอดดูที่เยอะรวมทั้งบอนสีด้วยนะครับ ผมก็ทำเกี่ยวกับบอนสี แล้วก็ ไม้ด่างด้วยนะครับ ก็คือผมก็ปลูกอยู่แล้ว ผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ตื่นมาดูทุกเช้าเลยสำหรับต้นไม้นะครับ แล้วก็ในระยะเวลาเดือนกว่าๆเนี่ยถามว่าทำไมถึงมีผู้ติดตามเยอะนะครับ ก็คือเกิดจากนะครับผมนะครับได้ทำการ ไปติดตามช่องอื่นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ก็คือดูคลิปของช่องอื่นๆด้วยนะครับ เหมือนเป็นการ support กันนะครับ ก็คือเวลาเราไปติดตามเขานานๆเนี่ยติดตามเขาไปเม้นเขาทุกคลิปเนี่ยไปดูเขาทุกคลิปเนี่ยแต่เขาก็จะมาติดตามเรากลับนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรานะครับสามารถนะครับเพิ่มการติดตามหรือยอด Subscribe ได้นะครับ ต้องขอบอกก่อนว่า YouTube ของผมเนี่ยช่องของผมเนี่ยไม่เคยไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ไม่เคยไลฟ์สดเลยเพราะนั้นชั่วโมงที่ได้มาเนี่ยก็จะได้มาจากการรับชมคลิปวิดีโอโดยตรงจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็พอผมกดส่งพินใช่ไหมครับตอนแรกอ่ะผมส่งพินผิดนะครับก็คือไม่ได้กรอกที่อยู่ครบในช่องที่1นะครับ ในช่องที่1อ่ะผมไม่ได้กรอกตำบลไปนะครับพอทีนี้ผมก็ไปแก้ไขแล้วก็ ส่งใหม่นะครับกดส่งพินอีกครั้งก็ ประมาณ5วันเองครับพินมาถึงผมเลยก็คือมาถึงเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับวันศุกร์ที่7นะครับพินถึงผมเลยนะครับ ก็ รอพินมาก็ตั้งแต่พฤศจิกาครับพฤศจิกา ธันวา มกราก็เดือนกว่าๆนะครับถ้าไม่กรอกพินผิดเนี่ยก็น่าจะได้ไวในเดือนธันวาเลยนะครับแต่ว่าใช้ระยะเวลาในการทำช่องเนี่ยเดือนกว่าๆนะครับส่วนเรื่องรายได้ตอนนี้ก็มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับยังไม่ถึง100เหรียญนะครับบอกไว้ก่อนเลยยังไม่ถึง100เหรียญนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเราแล้วก็ความน่าสนใจของคลิปเราด้วยนะครับสำหรับเหรียญนะครับ แล้วก็ ใน YouTube Studio เนี่ยมันจะขึ้นเป็น เหรียญนะครับเวลาเราดูนะแต่ละวันมันก็จะขึ้นเป็นเหรียญนะครับบางวันก็ ของผมช่องผมมันก็ศูนย์ก็กว่าบางวันก็เหรียญก็กว่าเหรียญนึงก็เท่ากับ32 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ ก็ ตอนนี้ทำคลิปมาก็ ยังไม่ถึง100เหรียญนะครับก็ยังตามจริงแล้วจะถอนได้เนี่ยใน Google AdSense น่ะมันต้องขึ้นว่า100เหรียญก่อนนะครับก็ต้อง รอกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่ทำช่อง YouTube ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้เนี่ยไม่ใช่ว่า คลิปของท่านไม่มีคุณภาพนะครับมันเกี่ยวกับว่า ช่วงนั้นอะไรมามากกว่านะครับช่วงนั้นอะไรเป็นกระแสนะครับคนก็จะให้ความสนใจ กับสิ่งสิ่งนั้นเป็นสำคัญนะครับก็ อย่างผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้ดังนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะครับก็ปลูกต้นไม้เป็นวันนะครับทำงาน ประจำทั่วไปนะครับก็มีแค่เพื่อนใน Facebook นะครับที่มาติดตามก็ไม่กี่ร้อยคนหรอกนะครับ แต่ว่า ยอดดูที่มันเพิ่มมาได้เนี่ยก็เพราะ กระแสในช่วงของไม้ด่างนั่นเองนะครับผมไม่ได้เก่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่งแต่ว่า ก็มีความขยันไหมก็กลางๆนะครับไม่ได้ขยันมากถ้าขยันมากๆเนี่ยต้องมีเวลาลงทุกเดือน เวลาลงทุกวันไม่ใช่ทุกเดือนนะครับต้องลงทุกวันแต่ว่าผมก็วันเว้นวันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะลงจันทร์พุธศุกร์แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เว้นนะครับเป็นคลิปสั้นแทนนะครับ ก็สำหรับวิธีการทำช่อง YouTube ของผมก็จะมีเท่านี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับต้นไม้หรือการทำช่อง YouTube เนี่ยก็สามารถนะครับทักเข้ามาที่ช่อง Facebook ของผมได้เลยนะครับก็ Facebook ของผมก็จะอยู่ที่หน้าปกนะครับสำหรับชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องต้นไม้หรือเรื่องการทำช่อง YouTube นะครับผมไม่เคยกักนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ มีเรื่องที่จะเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังสร้างรายได้ไม่ได้หรือ ยังมียอดดูที่น้อยก็ สู้ๆครับ เดี๋ยวก็สำเร็จครับ ตราบใดที่เรายังทำอยู่นะครับ ก็เท่ากับเรายังเดินอยู่นะครับ เราไม่ได้อยู่กับที่นะครับ สักวันคุณจะต้องพบกับความสำเร็จนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะดังภายในวันเดียวนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปเก่งนะครับทำตอนที่เรามีความสุข ตอนที่เรามีอารมณ์ที่ดีนะครับ ในตอนที่เราอารมณ์บ่จอยอย่าไปทำนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดคลิปเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับ โอเคครับผมก็มีคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะลากันไปกันนี่ Google AdSense นะครับ ท่านทำได้แน่นอนนะครับ ผมทำได้ ทุกท่านก็ทำได้นะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ฟังผมไว้นะครับ โอเคครับผมก็ก่อนจะลากันไปก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็ให้การรับชมผมนะครับ ขอบคุณช่องอื่นๆนะครับ ที่ให้การติดตามแล้วก็ support ผมตลอดมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ